นวัตกรรมสร้างสรรค์คนดี ชื่อผลงาน จิตอาสาพัฒนาการอ่าน สานต่อคุณธรรม ด้วยกิจกรรม Active Learning ชื่อเจ้าของผลงาน นางสาวภาวิณี มั่นทอง โรงเรียนบ้านห้วยค้อ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาหนองบัวลำภูเขต 1 จุดประสงค์ 1. เพื่อพัฒนาความสามารถด้านการอ่านของนักเรียนให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น 2. เพื่อยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของนักเรียน 3. เพื่อพัฒนาคุณธรรมจริยธรรมของนักเรียน ตามคุณธรรมอัตลักษณ์โรงเรียนคุณธรรม สพฐ และปลูกฝังให้นักเรียนมีจิตอาสา ใช้ความรู้ความสามารถมาแก้ปัญหาการอ่านของเพื่อน กรอบแนวคิด รูปแบบการจัดการเรียนรู้แบบ Active Learning บูรณาการกับกลวิธีการเรียนรู้แบบเพื่อนช่วยเพื่อน Peer Assisted Learning Strategy โดยนักเรียนจิตอาสา นำไปสู่การพัฒนาทักษะการอ่านของนักเรียน และพัฒนาคุณธรรมจริยธรรม ตามคุณธรรมอัตลักษณ์โรงเรียนคุณธรรม สพฐ ได้แก่ ความพอเพียง ความกตัญญู ความซื่อสัตย์สุจริต ความรับผิดชอบ และอุดมการณ์คุณธรรม แนวคิดทฤษฎีที่เกี่ยวข้อง นำรูปแบบการจัดการเรียนรู้แบบ Active Learning มาบูรณาการกับโครงการโรงเรียนคุณธรรม สพฐ นำหลักพรหมวิหารสี่มาบูรณาการกับการจัดกิจกรรม ได้แก่ 1. เมตตา 2. กรุณา 3. มุทิตา 4. อุเบกขา การดำเนินงานตามกิจกรรม ขั้นที่ 1 การวางแผน Plan ศึกษาสภาพปัจจุบัน ประชุมปรึกษาคณะครูในการดำเนินงาน ออกแบบกิจกรรม คัดเลือกนักเรียนเป็นจิตอาสาพัฒนาการอ่านให้กับเพื่อนในชั้นเรียน ขั้นที่ 2 การดำเนินตามแผน Do จัดกิจกรรมการเรียนรู้แบบ Active Learning บูรณาการกับกลวิธีการเรียนรู้แบบเพื่อนช่วยเพื่อน ดังนี้ 1. กิจกรรมผลิตสื่อการเรียนรู้ส่งเสริมการอ่าน โดยนักเรียนจิตอาสา 2. กิจกรรมแนะนำหนังสือน่าอ่าน โดยนักเรียนจิตอาสาสัปดาห์ละ 1 ครั้ง โดยหนังสือที่แนะนำจะต้องมีการสอดแทรกคุณธรรม 3. กิจกรรมบันทึกรักการอ่าน ให้นักเรียนอ่านหนังสือที่ตนสนใจ และสรุปใจความสำคัญลงสมุดบันทึกรักการอ่าน โดยให้นักเรียนจิตอาสาช่วยเหลือเพื่อนที่อ่านไม่คล่อง 4. กิจกรรมค้นหาคำศัพท์จากพจนานุกรม 5. กิจกรรมภาษาวันละคำ 6. กิจกรรมสร้างสรรค์งานเขียนจากเรื่องที่อ่าน นักเรียนอ่านหนังสือที่สอดแทรกคุณธรรม โดยให้นักเรียนจิตอาสาช่วยเหลือนักเรียนที่อ่านไม่คล่อง จากนั้นเขียน Mind Mapping พร้อมนำเสนอ 7. กิจกรรมจัดทำหนังสือเล่มเล็ก 8. เกมบิงโก ครูและนักเรียนกรอกชื่อหนังสือลงเว็บไซต์ Wheel of Name จากนั้นสุ่มชื่อหนังสือ นักเรียนที่บิงโกคนแรกจะได้รับรางวัล 9. เกม Kahoot ครูและนักเรียนออกแบบคำถามจากหนังสือลงเว็บไซต์ Kahoot 10. เกมใบ้คำ 11. กิจกรรมส่งเสริมการอ่านในวันสำคัญ 12. กิจกรรมโครงงานจากสารานุกรมไทย 13. กิจกรรมตอบคำถามจากสารานุกรมไทย ขั้นที่ 3 การตรวจสอบ เช็ค ตรวจสอบความถูกต้องของเนื้อหา ความเหมาะสมสำหรับการจัดกิจกรรม ผ่านกระบวนการชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ PLC ครูตรวจประเมินผลการบันทึกการอ่านของนักเรียน ประเมินพฤติกรรมบ่งชี้กับคุณลักษณะโรงเรียนคุณธรรม สพฐ ประเมินความพึงพอใจของนักเรียน ครูสรุปรายงานผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน ขั้นที่ 4 การแก้ไขปัญหา Act นำผลการประเมินความพึงพอใจของนักเรียน มาสะท้อนและหาวิธีปฏิบัติที่ดีร่วมกัน จากนั้นเผยแพร่ผลงานต่อสาธารณชน ผลการดำเนินการ 1. นักเรียนมีความสามารถด้านการอ่านอยู่ในระดับดีขึ้นไป ร้อยละ 80 2. นักเรียนมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนดีขึ้น 3. นักเรียนมีคุณธรรมจริยธรรม ตามคุณธรรมอัตลักษณ์โรงเรียนคุณธรรม สพฐ อยู่ในระดับดีขึ้นไป ร้อยละ 80 ผลการประเมินความพึงพอใจของนักเรียนที่มีต่อการจัดกิจกรรม อยู่ในระดับมากที่สุด รางวัลของครู รางวัลเหรียญทองชนะเลิศ Best Practice การใช้หนังสือพระราชนิพนธ์ในการส่งเสริมการเรียนรู้ตามอัธยาศัย